B
น้องร้อง น้องร้อง
แล้วก็
น้องร้องทำไง
A
อืม
นี่ A
อืม
B
อืมอืม
C อ่ะ C อ่ะ C อันนี้อะไร A
บายบาย
อ่าอืม
ให้บายบายบาย
B E
no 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 no
F G อ่ะ
เอ๊ะเอออีเบียม
ดูกัน
เย้
ร้องเพลงร้องเพลงให้ฟังหน่อย
จบ
G อ่ะ
กี่โมงแล้วนะ
G
ไม่กี่โมง
กี่โมงแล้ว
G
กี่โมงแล้ว
H
สิบโมงครึ่งแล้วลูกไม่ใช
I
กี่โมงกี่โมง่แล้วแม่งกลับมา
J
อ่า
เขาจะร้องเพลง
สิบโมงแล้วทำไมไม่กลับ
K L
L กี่
กี่
M
โมงแล้วทำไมไม่กลับ
โมงแล้วกลับมาไม่จับ กี่โมงแล้วปั๊บปั๊บจ๋าจ้าก็ก็
N O P
พี่ตูน้อง
Q
พี่
แล้วเพลงอะไรอีกกับกับ
เอา
R
เอา
S
เอา
T
เอา
U
เอาเอามี
V
เอามีตะโต
อ่ะ
W
ไม่ไม่ไม่ตะโต
X
บบีนะ
Y
พี่ไม่มีลุยวิตตอง มีแต่นี่ก่อนโตเมื่อน้องต้องน้ำตาน้องเพราะต้องช่วยพี่ผ่อนค่าคอนโด
จบ
เย้
อยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะ หรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะ
ตา
หรือว่าน้องจะทน พี่ไม่มีบาลองราคารถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่ดีออ
เด็ก ถ้ากดต่อ